สวัสดีครับแฟนๆช่องปั่นไซโค้งครับอยู่กับผมเจตปั่นไซโค้งเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้ครับจากนี้ไปจัดไปวันละสามคู่นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับแน่นอนไฮไลท์เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกของแต่ละกลุ่มครับผมคัดเอาสามคู่มาฝากกันเหมือนเดิมไปเริ่มกันที่ในกลุ่ม F กันก่อนเวลาตีสองนะครับอาร์เบไลป์ซิกจากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับชัคตาร์โดเนตจากยูเครนครับไลป์ซิกเนี่ยเพิ่งจะบุกไปแพ้แฟรงก์เฟิร์ตมาเละศูนย์ต่อสี่ในบุนเดสลีกานะครับตัวหลักๆก็เควินแคมเปลดานี่โอโมติโมแวนเนอร์คริสโตเฟอร์เอ็นคอนคูเหมือนเดิมเจอกับชัคตาร์โดเนตแชมป์ลีกจากยูเครนแต่ว่ามีปัญหาในประเทศอย่างที่ทราบกันนะครับจริงๆตัวเสริมน้อยมากนะครับผู้เล่นส่วนใหญ่อยู่ในยูเครนครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนดังนั้นเกมนี้ผมว่าโดยมาตรฐานเนี่ยไลป์ซิกจัดเต็มแน่ครับผมว่าจะชนะขาดถึงสองประตูได้คู่นี้เชียร์อาร์เบไลป์ซิกนะครับ อีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันครับกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดจากสเปนครับซึ่งเป็นแชมป์เก่าถ้วยนี้ด้วยนะครับเซลติกเนี่ยฟอร์มสุดยอดในลีกสกอตนะครับชนะหกเกมรวดโดยเฉพาะเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มคู่ปรับอย่างกลาสโกเรนเจอร์มา สี่ศูนย์ นะครับมีประตูอย่างโจฮาร์ตกองกลางอย่างคาลัมแม็กเรเกอร์นะครับกองหน้าชาวญี่ปุ่นอย่างเคียวโกะฟูรุฮาชิเป็นตัวชูโรงในขณะที่มาดริดของคาร์โลเชลติเป็นแชมป์เก่าในถ้วยนี้แถมออกสตาร์ทในลาลีกาสุดยอดนะครับชนะสี่เกมรวดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเบติสมา สองหนึ่ง นะครับก็ยังมีพวกดาวดังอย่างดาวิดอาราบาลูก้าโมดริชวินิซิอุสจูเนียร์คาริมเบนเซม่าเป็นตัวชูโรงนะครับผมดูแล้วเซลติกเก่งก็จริงครับแต่ว่าเจอของจริงครับในคืนวันนี้ครับมาดริดชุดนี้ผสมผสานระหว่างตัวเก่ากับดาวรุ่งดูลงตัวนะครับผมว่าเสร็จมาดริดครับจะบุกชนะแน่หนึ่งประตูมีแน่ลุ้นเม็ดสองเชียร์เรอัลมาดริดนะครับ ปิดท้ายคู่หนึ่งในกลุ่ม G ครับก็เป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับเซบีย่าจากสเปนจะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้จากอังกฤษเซบีย่าของคูเลนโลเปเตกีครับออกสตาร์ทฤดูกาลนี้สุดย่ำแย่ครับในลาลีกาเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับบาร์เซโลนาไปเละศูนย์ต่อสามนะครับทางทั้งที่เสริมพวกอิสโก้มามียืมตัวแคสเปอร์ดอเบิร์กมานะครับที่เหลือก็พวกอีวานราคิติชเอริกลาเมล่ายูซุฟเอนเนเซรีเป็นตัวชูโรงในขณะที่แมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเกมล่าสุดก็สะดุดในพรีเมียร์ลีกนะครับบุกเสมอวิลล่า หนึ่งหนึ่ง ต้องเดาใจเป๊ปเลยว่าจะจัดทัพแบบไหนครับผู้เล่นสำรองอย่างแจ็คเกลิชริยาดมาเรสอาจจะมีโอกาสได้เบียดออกสตาร์ทตัวจริงบ้างในแง่ rotation นะครับที่เหลือตัวหลักทั้งเดอบรอยรวมไปถึงเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับก็ยังยิงประตูได้ต่อเนื่องครับเจอผลล่าสุด สองพันสิบห้า แมนซิตี้เอาชนะไปกลับนะครับคือผมดูแล้วเซบีย่าไม่ไหวจริงๆนะครับเกมรับมีปัญหาเยอะครับไม่น่าจะต้านเกมรุกที่ดุดันของซิตี้ได้ครับผมว่าหนึ่งประตูมีแน่สำหรับซิตี้ลุ้นเม็ดสองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสรุปสามทีมในคลิปนี้ครับชอบไปที่อาร์เบไลป์ซิกเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวปั่นไซโค้งทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าปั่นไซโค้งตรงนี้แบบนี้ทุกวันครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยกันแบบสั้นๆแบบนี้ทุกวันนะครับโดยนี้สามคู่เนี่ยผมเลือกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล้วนๆเลยนะครับทั้งสามคู่ดูคู่แรกไปที่เวลาตีสองตรงไปดูปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเปเช่ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางยูเวนตุสนะฮะโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบเจ็ด เป็นยูเวนตุสเอาชนะสามประตูต่อสองนะครับก็ต้องบอกว่าเปเช่เนี่ยประเดิมในบ้านก่อนวันนี้เราเน้นเต็มที่แน่นอนเพราะว่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่คือความฝันสูงสุดของพวกเขานะครับส่วนทางยูเวนตุสเนี่ยอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะฝืดๆนะครับบวกกับนักเตะใหม่ๆดูต้องใช้เวลาจูนเครื่องกันพอสมควรเพราะฉะนั้นดูแล้วนะครับวันนี้เปเช่ผมมองแล้วดูว่าครบเครื่องกว่าครับโดยเฉพาะในแนวรุกนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วแม้ว่าจะมีเสาไฟฟ้าขวางอยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันแต่ผมมองว่ากัดฟันเชียร์เจ้าบ้านอยู่ครับยูเวนตุสยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมมองเปเช่ดีพอจะเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสสามประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเราไปดูเซบีย่าครับในเวลาตีสองเหมือนกันครับจะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะจากอังกฤษนะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นซิตี้เอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าเซบีย่ากำลังอยู่ในช่วงออกทะเลลึกเลยนะครับเปิดฤดูกาลมาสี่เกมเนี่ยพวกเขาแพ้ไปสามเกมนะครับคิดดูแล้วกันว่าเป๋ขนาดไหนส่วนทางซิตี้เนี่ยสะดุดเกมล่าสุดทำให้พวกเขาอยู่จะอั้นๆแน่นอนครับวันนี้ส่วนใหญ่เวลาซิตี้สะดุดในเกมต่อมาจะระเบิดพลังนะฮะเพราะฉะนั้นดูจากเกมรุกเลยเนี่ยถ้าไม่นับเกมล่าสุดที่เสมอกับวิลล่าเนี่ยเออร์ลิงฮาลันด์กำลังอันตรายสุดๆเพราะแฮตทริกมาสองเกมติดๆเลยเพราะฉะนั้นดูแล้วความน่าจะเป็นต่างๆนานาเซบีย่ากำลังเป๋ซิตี้กำลังอั้นผมมองว่าไม่น่าจะรอดครับซิตี้น่าจะบุกมาขย้ำเซบีย่าได้ถึงบ้านสามประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเราไปที่เวลาตีสองเหมือนกันไปดูกลาสโกเซลติกครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเรอัลมาดริดแชมป์เก่านะฮะโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบสอง เป็นมาดริดเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับก็ต้องบอกว่าเซลติกฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆนะครับชนะมาเจ็ดเกมติดทุกรายการแต่เรื่องชื่อชั้นและคุณภาพผู้เล่นต้องบอกว่าเทียบกับทางมาดริดไม่ได้นะครับเพราะมาดริดเนี่ยในฐานะแชมป์เก่านะครับอยู่กำลังช่วงที่ร้อนแรงด้วยนะครับเปิดในลีกมาสี่เกมเนี่ยชนะมาสี่เกมติดๆเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้มาดริดแม้จะเป็นทีมเยือนแต่ว่าถ้าเล่นได้ตามมาตรฐานเดิมผมมองว่าเซลติกไม่น่าจะรอดครับผมว่าคู่นี้สุดท้ายแล้วเรอัลมาดริดจะเปิดบ้านอาจจะบุกมาชนะเซลติกได้ถึงบ้านสองประตูต่อศูนย์ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้เนี่ยคู่แรกครับเปเช่ครับจะเปิดบ้านชนะยูเวนตุสสามประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเซบีย่าครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางซิตี้ หนึ่งสาม และคู่สุดท้ายครับเซลติกจะเปิดบ้านแพ้กับทางมาดริดศูนย์ประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับร่วมกิจกรรมสนุกๆกันอย่าลืมไปตามลิงก์ในโพสต์ในคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับรับรองว่ามีกิจกรรมให้คุณได้ร่วมสนุกกันมากมายรวมไปถึงของรางวัลด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆปั่นไซด์โค้งทุกคนนะครับผมก็เชิญเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลนี้ในเจ๊ดำปั่นไซด์โค้งนะครับวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้ง สาม คู่นะห้าทุ่มสี่สิบห้าทีครับดินาโมซาเกร็บพบกับเชลซีซาเกร็บชนะสี่แพ้หนึ่งเชลซีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับตัวผู้เล่นครับซาเกร็บวันนี้ดิโนเปลิชลูก้าอิวานูเชกและบูโน่เพตโควิชส่วนเชลซีครับมีทางด้านของเตโกซิลวาจอร์จินโยคายฮาเวสคู่นี้เชลซีบุกไปบังคับชนะสองประตูแฟนๆถึงจะยิ้มหวานได้หนึ่งประตูไม่พอนะเจ๊ดำดูแล้วโอกาสชนะเชลซีดูดีกว่าแต่ไม่น่ายิงทะลุถึงสองลูกมองเจ้าถิ่นนะครับดินาโมซาเกร็บ ไปต่อที่ตีสองตรงครับเซบีย่าพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเซบีย่าชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามซิตี้ชนะสองเสมอสามคู่นี้เจอกันเมื่อปีสองพันสิบ สองพันสิบห้าตอนนั้นซิตี้ชนะได้ทั้งสองนัดที่เจอกันเลยนะตัวผู้เล่นครับเซบีย่าวันนี้ครับคาริมเลกิกครับอีวานรากิติชแล้วก็เอริกลาเมล่าแมนซิตี้ใช้รูเบนดิอาสเควินเดอบรอยเออร์ลิงฮาลันด์นะครับคู่นี้ซิตี้บุกไปบังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อเสมอตัวต้องยิงมากกว่านั้นแฟนๆถึงจะเฮได้ซีนำดูแล้วหนึ่งประตูกับชัยชนะซิตี้ไม่น่ามีปัญหาลุ้นสกอร์ขาดนะครับมองทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปิดท้ายกันที่ตีสองตรงเซลติกพบกับเรอัลมาดริดนะครับเซลติกชนะมาแปดนัดติดจากทุกรายการล่าสุดนะครับมาดริดชนะมาหกนัดติดจากทุกรายการเช่นเดียวกันอุ่นเครื่องล่าสุดปีสองพันสิบสองเจอกันมาดริดชนะได้ สองศูนย์ นะตัวเล่นครับเซลติกวันนี้คาร์ลสตาเฟลคาร์ลัมแม็กเกรเกอร์และโจต้าส่วนมาดริดครับเมียโตโนเรดิเกอร์ลูก้าโมริชการิมเบนเซม่าคู่นี้มาดริดบุกมาบังคับชนะสองประตูแฟนๆถึงจะเฮได้หนึ่งประตูเจ็บแขนหนึ่งข้างไม่พอซึ่งดำดูแล้วหนึ่งประตูกับชัยชนะราชาชุดขาวดูดีกว่าลุ้นสกอร์ขาดนะครับมองทีมเยือนครับเรอัลมาดริด เอาสามทีมฝากแฟนๆปั่นไซโค้งไปปั่นกันคืนนี้นะครับดินาโมซาเกร็บ แมนซิตี้และเรอัลมาดริดฝากไว้ก็อย่าลืมนะครับอยากร่วมสนุกกิจกรรมของเราดูไลน์แอดด้านล่างกดลิงก์เพื่อร่วมสนุกได้เลยฝากไว้ด้วยกับแฟนๆปั่นไซโค้งทุกคนนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ